ขอวิดีโอก่อนนะครับ
วิดีโอก่อน
นะครับ ครับทีนี้ขออนุญาตกล้องนี้นะครับผมหนึ่งสองอีกครั้งนะครับผมหนึ่ง
นี่แล้วใส่เกิน ไม่ใช่ละแค่ห้ามั้ง เอาออกไปเกินห้า
ก่อนมาเท่าไหร่
10 7
เขาอยู่ส่วนปีนั้นยก ถูกแล้วพี่เนี่ยของเบาขึ้นก่อน
มา ซ้ายมา ซ้าย
มีคุณวิทิตกับคุณโยนครับที่มอบ มามอบเสร็จแล้วก็